ผมเชื่อเลยว่าถ้าเราอ่ะไม่ all in กับเรื่อง AI นะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะตกเทรนด์นะ เราอาจจะตกงานเลยก็ได้
AI จะเปลี่ยนโลกไหมผมคิดว่า AI เปลี่ยนโลกแน่ แต่การที่เราเข้าไปลงทุนในตอนที่ตลาด PE 25 เท่าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันจะเปลี่ยนพอร์ตคุณ
คือหุ้นอะไรก็ตามนะถ้ามันขึ้นแรงๆหรือลงแรงๆนะมันต้อง misprice แน่ๆ เพราะว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ยเวลามันทำธุรกิจเนี่ยมันจะโตเนี่ยมันก็โตได้ปีหนึ่ง20-30%นะเต็มที่ 50%แต่หุ้นบางตัวมันขึ้นปีนึง10 เท่าอย่างเงี้ยผิดปกติแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราทำมากไปแล้วเรายึดติดกับมันมากไปอ่ะเราจะไม่มีทางถือหุ้นได้แบบหลาย ๆ ปีเลยเว้ยคนที่เอา valuation นำมาก่อน มักจะมีกรอบตรงนี้ แองว่าปุ๊บจบเลิกคุย ผมแค่รู้สึกว่า valuation อ่ะเราอย่าเอามาเป็นกรอบจนแบบบดบังโอกาสข้างหลัง
คือ valuation ผมว่ามันก็เป็นเหมือนเครื่องคิดเลขแหละ ถ้าเราใส่เข้าไปแพงมันก็แพง มันก็อยู่ที่ว่าเราให้มูลค่ากับบริษัทนั้น ทั้งในตอนนี้และในอนาคตแค่ไหนอะ
การลงทุนผมคิดว่ายังมี sector ที่เป็นจุดแข็งของเรา แต่ผมว่าจุดอ่อนที่สำคัญมาก ๆ ของประเทศ และเป็นจุดใหญ่ที่ผมว่าเป็นจุดตายจุดสลบของไทย การคอร์รัปชันที่มีในทุกภาคส่วน
Return ที่ชนะตลาดส่วนใหญ่จะต้องมาจากการที่เรามองต่างกับตลาด การลงทุนที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเท่าตลาดครับ
ผมคิดว่า Apple เนี่ยจากหุ้นที่ยอดเยี่ยมเนี่ยวันนี้กลายเป็นหุ้นที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้ว จากการเติบโตเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเริ่มโตยาก เขาบอกเขาจะทำรถยนต์เขาก็เลิกทำไปก่อน humanoid มาแล้วเขายังไม่ได้พูดถึงเนี่ยส่วนตัวผมอะผมว่าถ้าสตีฟจ็อบส์มองลงมาผิดหวังนิดหน่อย
รถยนต์ EV หรือรถยนต์ ICE ที่ไม่มี autonomous เหมือนคนขี่ม้าเมื่อ100 ปีที่แล้ว ในอีก 10 ปีข้างหน้าคนจะไม่ซื้อรถแล้ว คนจะไปใช้ในส่วนของตัว robotaxi
ตอนวิกฤตมันคือทุกอย่างถูกหมดเลย ไอการสวิตช์ไม้ใหญ่ตอนวิกฤตพี่ชาวไม่ค่อยทำสมมติเรามีหุ้นที่เราชอบมาก เราต้องขายมันถูกๆอ่ะ
ค่ะ
มันทำใจลำบากนะสุดท้ายแล้วเลือกหุ้นมาดีแล้วอ่ะอยู่เฉยๆไอตอนกลับมา
ก็กลับ
มันก็กลับมาเอา time high ได้อยู่ดีไงตอนวิกฤตตอนที่มันแบบมั่วๆเนี่ยพยายามอยู่นิ่งๆเข้าไว้ทำทุกอย่างดีแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยผิดหรอก
ผมก็ยังเชื่อคำหนึ่งนะของเบนจามินเกรแฮมคำนี้เขาสอนวอร์เรนบัฟเฟต บอกว่า แล้วมันจะผ่านไป
เรื่องการหาหุ้นที่ดีไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะดูว่ามันยังสวยต่อไปจะดีต่อไป ยิ่งสวยขึ้นไปอีกอ่ะอันเนี้ยยากกว่า ต้องคอยตามคอยดู